สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Hashtag Tag Tag Ep ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ เรื่องราววันนี้เป็นดราม่าจาก TikTok นะคะ จะเรียกว่าเป็นเรื่องราวที่หลายคนเรียกว่าวันนี้ที่รอคอยก็ได้ มันสืบเรื่องมาจากดราม่าของเกรซซี่เน็ตไอดอลชื่อดังที่เลิกกับแฟนเพราะว่าฝ่ายชายมีมือที่สามค่ะ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยฝ่ายชายก็ไปคบกับมือที่สามเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ แต่ว่าวันนี้ทั้งสองคนเลิกกันแล้วค่ะ แถมยังเลิกกันแบบออกสื่อซะด้วย แล้วก็เลิกกันไม่ดีด้วย ทีนี้ชาวเน็ตก็แห่กันมาทั้งโซเชียลมีเดียเลย แล้วเรื่องราวมันเป็นยังไงเขาเลิกกันด้วยเรื่องอะไรก็ไปฟังทั้งหมดใน Hashtag นอปอค่ะ คลิปนี้ก็สนับสนุนโดย ออปตัส แว่นกรองแสงสีฟ้านะคะ แว่นที่จะช่วยลดอาการตาเมื่อยตาล้าจากการใช้จอเป็นเวลานาน ไม่ว่าจะเป็นจอโทรศัพท์มือถือหรือว่าจอคอมพิวเตอร์ค่ะ และที่เราใส่อยู่ตอนนี้ก็คือรุ่น Hover สองจุดศูนย์ นะคะ แว่นกรองแสงทรงคลาสสิกที่บิดงอได้ เห็นไหมว่าแว่นของ ออปตัส เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นเกมเมอร์ก็ใส่ได้นะใครสนใจสามารถไปดูได้ที่ช็อปที่สยามสแควร์ซอย ห้า หรือว่าจะสั่งซื้อทางออนไลน์ในเพจก็ได้ ที่สำคัญไม่ว่าจะวิธีไหนก็อย่าลืมใช้โค้ด NailName เพื่อรับส่วนลดนะฮะ ต้นกำเนิดของเรื่องราวจริงๆต้องย้อนไปสักประมาณ สอง ปีก่อนค่ะ เราเคยทำสรุปไว้แล้วใน Hashtag Ep ที่ สามร้อยห้าสิบเก้า ใครสนใจตามไปดูกันได้เดี๋ยวปักลิงก์ไว้ให้ด้วย เรื่องโดยสรุปตอนนั้นก็คือน้องเกรซซี่เน็ตไอดอลชื่อดังเขาออกมาประกาศตัวว่าเลิกกับแฟนที่คบกันมานาน หลังจากนั้นก็ตามมาด้วยการแฉว่าฝ่ายชายเนี่ยมีมือที่สามมานานแล้วค่ะ โดยข้ออ้างของฝ่ายชายก็คือผู้หญิงอีกคนเนี่ยอยู่ข้างตนทุกครั้งที่มีปัญหาก็เลยต้องมีมือที่สาม แล้วฝ่ายชายก็บอกว่าจะไม่ขอเลือกใครเลยนะ จะขอเก็บเธอไว้ทั้งสองคนเลย ซึ่งน้องเกรซก็ไม่ทนนะคะ เป็นฝ่ายเดินออกมาเอง ตอนนั้นเนี่ยชาวเน็ตก็อยู่ข้างน้องเกรซค่ะ เพราะฝ่ายชายก็ดูแย่จริงๆถึงขนาดว่าค่าถุงยางอนามัยน้องเกรซยังต้องเป็นคนออกให้ และอีกเรื่องที่ทำให้ชาวเน็ตเลือกที่จะอยู่ข้างน้องเกรซก็คือตัวผู้หญิงที่เป็นมือที่สามอะค่ะ เขาเรียกชื่อตัวเองว่านอปอเนาะ คุณนอปอเนี่ยเขาดูภูมิใจมากๆที่ได้แย่งแฟนเกรซได้นะคะ มีการไปพูดกับเพื่อนด้วยว่าตนเองยอมเป็นชู้ก็ได้ขอแค่มีฝ่ายชายอยู่ก็พอ ตอนครบรอบหนึ่งเดือนเนี่ยก็ยังลงสตอรี่หวานแหววทั้งที่รู้ว่าตัวเองเนี่ยไปแย่งแฟนเขามา แถมตอนที่มีเรื่องค่ะแม่ของคุณนอปอยังขู่จะฟ้องคุณเกรซข้อหาที่ทำให้ลูกสาวเขาเสื่อมเสียอีกด้วย ในส่วนของนอปอค่ะ ตอนนั้นก็ยืนยันว่าตนเองเนี่ยไม่ได้แย่งแฟนใครมานะ และหลังจากนั้นก็คบกับแฟนเก่าของคุณเกรซอย่างออกหน้าออกตาค่ะ ชาวเน็ตก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยคุณไปแย่งแฟนคนอื่นมาชัดๆอ่ะคุณยังกล้ามาเปิดเผยแบบนี้อีกหรอเป็นเราเราอายแล้วนะ ปกติเขาต้องไม่กล้าเปิดตัวอะไรแบบนี้หรือเปล่า ชาวเน็ตเกือบทั้งหมดก็เลยเข้าข้างคุณเกรซค่ะ จากนั้นเรื่องราวมันก็ผ่านไปประมาณ สอง ปีเนาะ ระหว่างนี้เกรซก็มีชีวิตใหม่ มีชีวิตที่ดี การเรียนที่ดี งานการดี มีความรักครั้งใหม่ที่ดีกว่าเดิม ส่วนนอปอค่ะก็มีการลง TikTok สวีทกับแฟนเก่าของเกรซหนักมาก บอกว่าฝ่ายชายเนี่ยตามใจดีอย่างนู้นอย่างนี้ รวมถึงมีการลง Ig แซะเป็นระยะด้วยนะ อย่างเช่น ฉันจะไปสู้เขาทำไม ก็ฉันชนะตั้งแต่เขาบอกว่าเธอจะลดตัวลงไปเปรียบเทียบกับมันทำไม ชนะตั้งแต่พ่อแม่เขาไม่เคยยอมรับใครเป็นลูกสะใภ้ แต่เขาเรียกกับฉัน เขาบอกทุกคนว่านี่แหละว่าที่ลูกสะใภ้ ฮ่า ห้าห้า หรือ ไอ จี Story ที่บอกว่าได้ข่าวว่าไลฟ์สดพูดถึงฉันฉ่ำเลยสงสัยว่ากระแสดับเลยจะเอาข่าวเกี่ยวกับแฟนเก่ามาทำให้กระแสตัวเองดังขึ้นแต่ก็ดีให้แสงเขาหน่อยพูดลอยๆนะใครจะสไลด์หน้ามารับก็รับจ้าก็อะไรประมาณนั้นค่ะก็คือคุณนอปอก็ดูภูมิใจที่ได้คบกับแฟนเก่าคุณเกสนะทีนี้เมื่อคืนมันเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืนเกิดเรื่องที่ทำให้ชาวเน็ตไม่ได้หลับไม่ได้นอนขึ้นค่ะเพราะจู่ๆเนี่ยคุณนอปอก็ออกมาไลฟ์พูดถึงเรื่องที่ฝ่ายชายไม่ยอมคืนตังเธอเป็นเงิน สองหมื่นเจ็ดพัน บาท
เราคุยกันแล้วนี่ว่าวันที่สิบห้าเดือนหน้า
คุยกันแล้วกูบวกเลขผิด มึงจะไม่รับผิดชอบไม่แมนหน่อยเหรอ
โดยระหว่างไลฟ์เนี่ยก็คุยโทรศัพท์กับฝ่ายชายไปด้วยนะคะแต่ว่าฝ่ายชายบอกว่าจะจ่ายแค่หมื่นเดียวเท่านั้นเพราะตอนแรกอ่ะคุยกับนอปอไว้ว่าหมื่นเดียวแต่นอปอบอกว่าเธอบวกเลขผิดฝ่ายชายก็รู้ว่าเธอบวกเลขผิดแต่จงใจที่จะไม่จ่ายส่วนที่เหลือจากนั้นก็ทะเลาะกันในไลฟ์นั่นแหละค่ะนอปอบอกว่าจริงๆอ่ะจะเก็บแค่หมื่นเดียวก็ได้แต่ฝ่ายชายเอาเธอไปนินทากับเพื่อนเธอเป็นชั่วโมงแถมยังนินทาคนเก่าด้วยตอนแรกจากที่จะเอาเงินแค่หมื่นเดียวตอนนี้ก็เลยอยากได้ สองหมื่นเจ็ดพัน แล้วส่วนฝ่ายชายก็ยืนยันว่าตามที่คุยกันไว้ตกลงจะจ่ายแค่หมื่นหนึ่งก็คือแค่หมื่นหนึ่งเท่านั้นโดยบอกว่าที่ไม่อยากคืนเงินนอปอเพราะนอปอเนี่ยพูดถึงครอบครัวของฝ่ายชายไม่ดีนะคะนอปอก็เลยถามกลับว่าแล้วเรื่องที่ฝ่ายชายขี้ฟ้องแม่ตัวเองละจากนั้นฝ่ายชายก็มีการเปิดคลิปเสียงที่แอบอัดใช้คำว่าแอบอัดนะคะ
แต่มันยังไม่มีให้เดี๋ยวมันจะ
เออแล้ววันไหนล่ะ
ก็รอฟังมันอาพูดอืม
ก็ต้องคืนก็เงินมันมีมันมีสองหมื่นตอนแรกอ่ะ
คืน เขาก็รับปากว่าเขาจะคืนเขาเป็น
คืนเมื่อไหร่กำหนดมาดิ
รับ ไม่ไม่ฟังกูนะฟังกูอีกเรื่อง
ตอนที่ฝ่ายหญิงอาละวาดเรื่องทวงเงินค่ะแต่เปิดสักพักนอปอก็เตะฝ่ายชายออกจากห้องไปแล้วบอกว่าน่ารำคาญแค่โอนเงินก็จบแล้วไลฟ์เมื่อวานก็จบประมาณนี้ค่ะเออมีเรื่องที่ฝ่ายชายพูดถึงว่านอปอเนี่ยมีมือที่สามด้วยนะสุดท้ายค่ะนอปอก็ออกมาสรุปทุกอย่างใน ไอ จี Story ของตัวเองทำให้พวกเราไม่ต้องงงกันนะคะเรื่องของเรื่องก็คือเรื่องเงินเนี่ยมันมาจากการที่ฝ่ายชายปาโทรศัพท์ของเธอจนแตกจากนั้นเนี่ยเธอซื้อใหม่ในราคา ห้าหมื่น บาทฝ่ายชายก็จ่ายมาก่อน ห้าพัน แล้วก็ทยอยจ่ายมาเรื่อยๆค่ะจนกระทั่งหนี้มันเหลือ สองหมื่นเจ็ดพัน แต่ว่านอปอคำนวณเลขผิดก็เลยบอกฝ่ายชายว่าเหลือแค่หมื่นเดียวฝ่ายชายก็ตกลงจะจ่ายแค่หมื่นเดียวจากนั้นพอนอปอรู้ว่าตัวเองคำนวณเลขผิดนอปอก็บอกฝ่ายชายว่าเออครั้งก่อนนะเราคำนวณเลขผิดนะจริงๆเลขต้องเป็น สองหมื่นเจ็ดพัน แต่ฝ่ายชายไม่สนใจค่ะฝ่ายชายบอกว่าเอาก็ตกลงกันไว้ที่หมื่นหนึ่งก็จะจ่ายแค่หมื่นเดียวสุดท้ายก็เลยมาทะเลาะกันในไลฟ์อย่างที่เห็นนะคะนอปอก็บอกว่าอยากได้เงินคืนเราจะได้เลิกเลิกกันไปสักทีจากนั้นนอปอก็แฉต่อว่าตอนแรกที่คบกับฝ่ายชายฝ่ายชายดีมากแต่พอมาอยู่กับฝ่ายชายพบว่าฝ่ายชายเอาแต่ติดเกมไม่ยอมไปเรียนจนติด F ทั้งหมดพึ่งพาอะไรไม่ได้เลยเธอเลยหันมาอยู่กับเพื่อนแทนจนเธอมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่คอย support ทุกอย่างแต่ฝ่ายชายก็ไม่ชอบสั่งให้เธอเลิกกับเพื่อนคนนี้ประเด็นที่ทำให้โมโหที่สุดคือฝ่ายชายขี้ฟ้องแม่เธอมากๆเอาเรื่องของเธอไปพูดให้แม่ฟังจนแม่จะไม่ส่งเธอเรียนจะตัดขาดกับเธอเธอโมโหมากก็เลยด่าแม่ของฝ่ายชายไปเพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาเธอไม่เคยฟ้องอะไรเรื่องของฝ่ายชายกับแม่เลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ติด F หรือเรื่องที่ไม่ยอมไปเรียนเรื่องมือที่สามจริงๆคือเธอไม่ได้มีมือที่สามแต่เธออ้างกับฝ่ายชายแบบนั้นเพราะฝ่ายชายไม่ยอมเลิกกับเธอสักทีฝ่ายชายตามตื้อเธอไม่หยุดเธอเลยบอกไปว่าเธอมีคนอื่นเพื่อให้ฝ่ายชายเลิกยุ่งสุดท้ายเรื่องคลิปเสียงที่ฝ่ายชายแอบอัดไว้ค่ะเธอบอกว่าตอนนั้นรู้สึกเหมือนตนโดนหลอกให้อาละวาดโดนหลอกให้โมโห เพราะตอนนั้นมีหลายคนมาลุมกล่อมตลอดเวลา ตลอดเวลาที่เธอโดนทัวร์ลงฝ่ายชายไม่เคยปกป้องเลย สอง ปีที่คบกัน ตนโดนด่าโดนบ่นหนักมาก ทั้งที่เรื่องตอนนั้นเธอก็ไม่ได้ผิดแค่ฝ่ายเดียว แต่ฝ่ายชายลอยตัวมาตลอด ไม่เคยสนใจอะไรเลย แล้วก็ไม่เคยโดนด่าเลย อยากให้ทุกคนลองมองในมุมของเธอบ้าง เพราะตอนนี้เธอรู้สึกว่าเธอเป็นผู้ถูกกระทำมากๆนะ สุดท้ายค่ะฝ่ายชายก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าจะคืนตังค์แค่หมื่นหนึ่งส่วนนอปอก็ยอมแพ้แล้วก็บอกว่าเออหมื่นหนึ่งก็หมื่นหนึ่งอโหสิกรรมไปแล้วกันนะ อันนี้เรื่องคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะ แล้วความเห็นในโซเชียลมีเดียเป็นยังไงบ้าง ก็วันนี้ที่รอคอยอะค่ะ หลายคนก็บอกว่ากรรมตามสนองไม่เห็นใจทั้งคู่ เพราะตอนนั้นเนี่ยนอปอทำกับเกรซไว้เยอะ จากเรื่องราวตอนที่ทำกับเกรซอะก็น่าจะเห็นอยู่แล้วว่าฝ่ายชายอะเป็นคนที่แบบชายแท้สุดๆ ไม่มีความแมนอะไรเลยตั้งแต่คบกับเกรซแล้ว จริงๆ คนแบบนี้ไม่ควรจะเอามาทำแฟนด้วยซ้ำหลายคนขำค่ะ เพราะตอนนั้นเนี่ยนอปอดูภูมิใจมากๆที่ได้แย่งผู้ชายคนนี้ไป แต่ตอนนี้ก็เห็นแล้วว่าสิ่งที่เธอแย่งไปเนี่ยไม่ใช่ของดีอะไรเลย อันนี้ก็เป็นผลจากการกระทำของนอปอเองก็ต้องยอมรับกันไป ดีใจที่เกรซหลุดออกมาจากผู้ชายคนนี้ได้เร็ว เพราะหลังจากเกรซเลิกกับผู้ชายคนนี้ก็คือสวยขึ้น งานเข้ารัวๆ แล้วก็มีความรักใหม่ที่ดีขึ้นมากๆนะ คอมเมนต์หนึ่งที่เราชอบมากๆก็คือเคลียร์กันตรงนี้ได้เลยนะคะ อย่าเคลียร์กันสองคนค่ะ มันสำคัญกับชีวิตเรามากค่ะ แบบว่าใช่เลยได้โปรดให้พวกฉันได้เผือกด้วยเหอะอย่าไปเคลียร์กันสองคนเลย ส่วนด้านเกรซซี่ค่ะบอกว่าจะไม่ขอพูดอะไรทั้งนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นขอให้มันผ่านไป เราจบกันแค่คนละแบบ เรามีวิธีการจัดการปัญหาในแบบของเรา ซึ่งตอนนี้มันไม่เกี่ยวอะไรกับเราแล้ว หากไม่ได้มีการมาพูดถึงเราก็จะขออยู่คนละโลกกันค่ะ ขอบคุณค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวใน Hashtag นอปอนะคะ เรื่องราวของการเลิกกันทีของแฟนเก่าอินฟลูเอนเซอร์แล้วทุกคนมีความเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้างคะ ใครคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้ข้างล่างเหมือนเดิมนะ และเหมือนเดิมค่ะ ใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ การสรุปดราม่าสรุป Hashtag แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ใน Hashtag หน้าฮะ บ๊ายบาย